สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะมาทำคอนเทนต์ One for All ผมจะมาเล่น กูบอกว่ากูจะทำคอนเทนต์ One for ถึงเวลาแล้วสินะที่ข้าจะใช้แผนสอง สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะมาทำคอนเทนต์เกมกระดานจำลอง กลยุทธ์ต่อสู้เป็นทีม เพราะว่า One for All ปวดหัวมากเกินไป แต่ไม่เป็นไร เพราะว่าผมอดรอที่จะโชว์ comp โปรดของผมกับพวกคุณไม่ไหวแล้วเหมือนกัน ซึ่งก็คือ อี ดี เอ็ม Jax นั่นเอง ถึงเวลาโชว์ อ้าว อันใหม่มาแล้วเหรอ โอเคครับไม่เป็นไร ระดับผมแล้วผมสามารถปรับตัวได้เข้ากับทุกๆสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในเกม ในชีวิตจริงนี่อีกเรื่องนึงนะ แต่ในเกมน่ะเหรอ ผมเก่งที่สุดในโลก ดั่งสายน้ำที่สามารถปรับตัวได้เข้ากับทุกๆภาชนะ ผมสามารถปรับตัวได้เข้ากับทุกๆสถานการณ์ครับ ไป ลุย
Six and a half hours later.
โอเค คุณคงเห็นนะครับว่าตอนนี้ผมมีแต่ตัวละครหนาๆวางไว้ข้างหน้า นี่เป็นเพราะว่าผมเป็นคนที่พร้อมจะเผชิญหน้ากับทุกสิ่งทุกอย่าง ทุกๆปัญหาที่เกิดขึ้นในชีวิต เปรียบเสมือนกับตัวละครเหล่านี้ที่ยืนหน้าพร้อมจะเผชิญหน้ากับศัตรูแบบโดยตรง เออนั่นแหละ มันไม่ใช่เพราะว่าผมไม่ได้อ่านที่อะไรเลยระวังตัวละครไม่ถูก ก็เลยเอาตัวละครหนาๆวางหน้าไว้ก่อน ไม่ครับ ผมเป็นคนรอบคอบ ผมเตรียมตัวก่อนเผชิญหน้ากับทุกๆสถานการณ์เสมอ ผมจะโชว์ให้ดูว่าชัยชนะน่ะมันคว้ามาได้ง่ายขนาดไหน อ่ะ ถึงเวลา ลุย อ่า กูอ่านก็ได้มา เหี้ยเลยวะเนี่ย เยอะหมดเลย แต่โชคดีที่ผมอัจฉริยะ ผมสามารถอ่านทั้งหมดนี้ได้ภายในพริบตาเดียว เออ ผมเสร็จละ คุณอาจจะพลาดมันไป ผมได้เลือก comp Storyweaver เพราะว่ามันมีการเลนตัวโปรดผม คิดไปคิดมามันก็เหมาะสมใช้ได้นะ เพราะว่ามันก็เหมือนกับที่ผมทำอยู่ตอนนี้ไง ประกอบเรื่องโมอัพลง YouTube Channel ที่ไม่มีคนดู นี่แหละครับ จุดเริ่มต้นของเรื่องราวของพวกเราที่ผมกำลังจะประกอบ อย่างแรกเลยผมว่าเรามาเล่าถึงวิธีการเล่นกลยุทธ์ต่อสู้เป็นทีมหน่อยแล้วกันมา ว่าง่ายๆเลยคือเกมนี้มันเหมือนโปเกมอนเลยครับ ในความที่คุณเป็นเหมือนเทรนเนอร์ส่งสมุนต่ำต้อยลงไปต่อสู้เพื่อคุณโดยที่คุณเองไม่ต้องทำเหี้ยอะไรเลย แต่สุดท้ายแล้วคุณได้เครดิตทั้งหมด เอ้ยผู้ที่ชอบบอกว่าโอ้ไอเทรนเนอร์คนนี้โคตรเก่งเลยว่ะ แต่ที่จริงแล้วลูกสมุนมันต่างหากที่ทำทุกอย่างไอ้สัตว์ <sighs> ในที่นี้คุณบังคับเหล่าแชมเปี้ยนตัวน้อยๆทั้งหลายไปต่อสู้เพื่อคุณโดยที่คุณไม่ได้รับความยินยอมจากพวกเขา เออ คุณเคยถามพวกแชมเปี้ยนเหล่านี้บ้างไหมว่าพวกเขาอยากต่อสู้เพื่อพวกคุณหรือเปล่า ส่วนผมไม่เคยหรอกเพราะว่ากูเห็นพวกมึงเป็นเพียงแค่ทาสรับใช้ เออ กูไม่จ่ายพวกมึงด้วยสัตว์ fuck you ไอ้เหี้ย หลักๆแล้ววิธีการเล่น Storyweaver ก็คือการเล่นรอบๆ kayle นั่นเอง หลังจากวางหน่วย Storyweaver อย่างน้อยสามตัวคุณจะอัญเชิญวีรชนที่มีนามว่า kayle ขึ้นมาช่วยคุณปราบศัตรู อย่างที่คุณเห็นอยู่ตอนนี้ แล้วยิ่งมีหน่วย Storyweaver เยอะ kayle จะยิ่งแข็งแกร่งขึ้น ไหนดูซิว่าศัตรูคนแรกของผมจะเป็นใคร โอ้ my god ศัตรูคนแรกของผม ก็คือผมเองนั่นเอง เห็นไหม มันก็มีวีรชนเหมือนกัน โอ้ เรามาดูกันเถอะว่าใครจะเหนือกว่ากัน เรียกได้ว่านี่เป็นศึกตัดสินแห่งศตวรรษ แต่ถ้าว่าด้วยความที่ผมเป็นผมตัวจริง พวกเราก็คงรู้แล้วนะว่าใครจะชนะ ผมสามารถปราบผมได้อย่างง่ายดาย เพราะว่าผมคือผมตัวจริง แล้วมันเป็นผมตัวปลอม ตายไปซะเถอะไอ้ผมตัวเก๊ ชัยชนะนี่มันช่างหอมหวานจริงๆ แต่เราจะไม่หยุดเพียงแค่นี้ โอ้ น้องสาว อีกนิดเดียวเจ้าก็ฆ่าข้าได้ละ แต่เสียดายที่ข้าฆ่าเจ้าก่อน นี่แหละที่เขาเรียกกันว่า dynamic พี่น้องที่ดี ตีกันแบบคนหนึ่งตายแล้วอีกคนหนึ่งเกือบตาย แต่ไม่เป็นไรเพราะว่าคนที่อ่อนแอกว่าฟ้องพ่อแม่ไม่ได้เพราะว่าตายไปแล้ว อ่ะ ผมชนะสองตาติดละ ตอนแรกผมก็จะบอกนะว่านี่เป็นเกมที่ดี แต่ที่จริงแล้วสำหรับผมทุกเกมเป็นเกมที่ดีเพราะผมไม่เคยแพ้ เรามาดูกันเถอะว่าผมจะชนะไปได้อีกถึงไหน
Watch this! Solid warm-up.
โอ้ชัยชนะนี่มันช่างหอมหวานจริงๆเลย คือผมลืมไปแล้วว่าความพ่ายแพ้มันรู้สึกยังไง โอ้ ถ้าลอตเตอรี่ในชีวิตจริงเป็นแบบนี้ได้คงดีสิเนาะ คือมันจะเหมือนใช้บั๊กปั๊มเงินปั๊มไอเทมในเกมอะแต่แบบใช้ในชีวิตจริงแทน ผมคงได้เงินมหาศาลจนใช้เงินเป็นกระดาษทิชชู่ได้เลย ความพ่ายแพ้มันคืออะไร สะกดยังไงผมก็จำไม่ได้ละ เอาตรงๆ การชนะมากขนาดนี้ทำให้ผมเริ่มรู้สึกแปลกๆแล้วเหมือนกันนะ คือเหมือนแบบสุดท้ายแล้วการอยู่จุดสูงสุดมันก็เหมือนการต้องอยู่คนเดียวใช่ไหมล่ะ หรือเหมือนแบบข้อเสียของการไปเร็วกว่าแสงคือคุณต้องตกอยู่แต่ในความมืด แต่มันก็คงดีกว่าแพ้แหละเนาะ แบบใครมันจะบ้าไปขอแพ้ใช่ไหม ผ่านมา สามพัน ปีแล้ว ผมก็ยังคงชนะอยู่ อะไร อะไรคือความพ่ายแพ้ อะไรคือความเป็นมนุษย์ อะไรคือความเป็นคนธรรมดา เออ เอาตรงๆ ผมว่าชัยชนะมันเริ่มเหมือนเป็นคำสาปละ คือไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นผมก็ชนะ เห็นไหมเนี่ย คิดไปคิดมาผมเริ่มอยากกลับไปเป็นมนุษย์ธรรมดาแล้วว่ะ แบบมนุษย์ที่มีจุดอ่อนอะมนุษย์ที่ผิดพลาดได้ มนุษย์ที่เป็นเพียงแค่คนธรรมดา เฮ้ยมึง มึงปราบกูหน่อยดิ กูจะได้กลับไปเป็นเหมือนเดิม โอเคไม่เป็นไร มึงคงไม่ใช่คนที่กูกำลังมองหาอยู่ เฮ้ย ไม่เป็นไร กูชนะอีกหน่อยก็ได้มา ผมว่าเดี๋ยวอีกไม่นานก็คงเจอศัตรูที่คู่ควรแล้วมั้ง หรือว่าสุดท้ายแล้ว ผมควรที่จะยอมรับว่านี่แหละ คือผมที่แท้จริง คือผมจะต่อสู้กับมันไปอีกทำไม ในเมื่อสุดท้ายแล้วมันก็สูญเปล่า ผมคือผู้ไม่อาจพ่ายแพ้ ไม่ว่าผมจะทำอะไร ผมก็ไม่มีวันผิดพลาด แบบดูสิ ดูไอ้นี่มันดิ้นรนสิ ดูมันดิ้นรนพยายามจะต่อกรกับผม เห็นได้ชัดว่าไม่ได้ใกล้เคียงความสำเร็จเลย เหมือนมึงเสียเวลากูอยู่อะ มันยังเร็วไปร้อยปีที่มึงจะมาต่อกรกับกูไอ้สัตว์
ผมไม่ใช่คนแล้ว ผมได้กลายเป็นส่วนหนึ่งกับจักรวาล การมองเห็น การดมกลิ่น การจับต้อง การเล่นเกม มันไม่มีค่ากับผมแล้ว ตอนนี้ผมเหลือเพียงแค่ชัยชนะข้ามันสมบูรณ์แบบทุกอย่างผลลัพธ์มันถูกจารึกไว้ตั้งแต่ต้นแล้ว พวกเราก็รู้กันแล้วว่าเกมนี้
มันจะจบยังไง เดี๋ยวนะ โอ้ my god มันเป็นไปไม่ได้ ผมแพ้แล้ว ผมแพ้แล้วทุกคน เห็นไหม ไฟสีเทา สัญลักษณ์แห่งความเป็นคนทั่วไป โอ้ ขอบคุณมากเลยเจ้า ชิปปี้โคเซอร์วิส เออเฮียสักอย่างแหละ เออ แต่ขอบคุณมากเลย โอ้ คำสาปถูกยกเลิกแล้ว ผมได้กลับมาเป็นมนุษย์แล้ว มีแพ้ มีชนะ แบบคนธรรมดา มีทุกข์ มีสุข เกิดแก่เจ็บ ไม่ตายเพราะว่าผมไม่เคยตาย แต่เออแค่แพ้ก็พอ เฮ้ย กูว่าก็แพ้มากเกินไปนิดนึงนะ เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวคุยกันก่อน ไม่ไม่กูขอบรรลุสู่จักรวาลอีกทีดีกว่า Fuck อย่าลืมกด subscribe ไลค์ และกระดิ่งนะครับ ผมต้องการเป็นคนดัง